ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะครูต้นจะมาอยู่ในหน่วยเรื่องร่างกายของเรานะคะ ค่ะ วันนี้ร่างกายของเรานะคะ จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูเรื่องร่างกายของเราดีกว่านะคะ เรื่องที่หนึ่งเลยที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้นะคะ เรื่องส่วนประกอบในร่างกายของเรานั้นจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเด็กผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีส้ม เขาจะชี้เลยว่าร่างกายของเราเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ ด้านบนเลย ด้านบนสุดเลยนะคะ เรียกว่าศีรษะค่ะ ถัดจากศีรษะมานั่นคือเส้นผมของเรานั่นเองเด็กๆจับพร้อมกันเลยนะคะ นี่เรียกว่าเส้นผมค่ะ ต่อไปเลย เรียกว่าหู ต่อไป ใบหน้า ใบหน้าของเราจะประกอบด้วยอะไรบ้างคะ คิ้ว ตา จมูก และปากนั่นเองนะคะ แล้วต่อไปคือไหล่ ไหล่และแขน และมือของเรานะคะ ต่อไปคือลำตัว ลำตัวของเราก็จะมีเอว และไล่ลงมาคือขาและเท้าของเรานั่นเองนะคะ ในร่างกายของเราจะมีภาษาอังกฤษอยู่ด้วย เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าภาษาอังกฤษร่างกายของเรามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวครูต้นจะนำท่องก่อนนะคะ และเด็กๆท่องตามครูต้นนะคะ อันแรกเลย H E A D head ศีรษะ H A I R hair ผม F A C E face ใบหน้า E Y E S eye ตา E A R S ear หู N O S E nose จมูก M O U T H mouth ปาก A R M S arm แขน H A N D S hand มือ B E L L Y belly ท้อง L E G S leg ขา สุดท้ายนะคะ F O O T foot เท้า ค่ะ เด็กๆต้องหมั่นท่องบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ เป็นหน้าที่ในแต่ละส่วนของร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ด้านบนด้านแรกเลยศีรษะค่ะเด็กๆจับศีรษะของเราไว้นะคะ ในศีรษะของเราจะประกอบด้วยสมองอยู่ในศีรษะของเรานะคะ เป็นทำหน้าที่ควบคุมการทำงานส่วนต่างๆของร่างกายอวัยวะต่างๆของร่างกายของเรา จะถูกสั่งด้วยสมองนั่นเองที่อยู่ในศีรษะของเรานะคะ ต่อไปเลย บนศีรษะของเราจะมีอะไรคะลูก เส้นผม ถ้าเป็นเด็กผู้ชายจะเป็นผมสั้น เด็กผู้หญิงจะเป็นผมยาวใช่ไหมคะ เส้นผมของเราจะเป็นเส้นเล็กๆมีเยอะเลยมากมายในบนหัวของเราในศีรษะของเรา จะมีเยอะมาก บางคนผมหนา บางคนผมบาง ผมนั้นมีหน้าที่เพื่อปกป้องศีรษะเพื่อป้องกันความร้อนหรือว่าความเย็นให้กับหนังศีรษะของเรานะคะ ต่อไปเลยคือดวงตาของเรา เด็กๆรู้ไหมคะว่าดวงตาของเรา ทำหน้าที่อะไรบ้าง รู้ไหม เก่งมากเลยค่ะ ดวงตาของเราเป็นที่รับแสงสะท้อนของร่างกายทำให้เราเนี่ยมองเห็นแล้วก็รับรู้สิ่งต่างๆรอบๆตัวว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ส่วนต่อไปคือหู เป็นอวัยวะที่สำคัญมาก เพราะว่าหูมีหน้าที่อะไรคะ มีหน้าที่ที่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงจากที่คุณครูสอน ได้ยินเสียงจากที่เพื่อนๆพูดคุยกันนั่นเอง ต่อไปคือจมูก จมูกของเราไว้ทำไมลูก หายใจ ไว้หายใจ ไว้รับกลิ่น กลิ่นหอม กลิ่นเหม็น หรือว่าช่วยเรื่องป้องกันสิ่งสกปรก หรือฝุ่นละอองต่างๆ ลงไปในปอดของเรานะคะ ต่อไปเลยปากของเรานั่นเอง ปากหรือว่าระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยลิ้นฟันและต่อมน้ำลายนะคะ ถ้าเราสมมติว่าเรากินขนมเข้าไปอย่างนี้เนี่ย สิ่งที่รับรสของเราคือลิ้น ลิ้นทำหน้าที่ รับรสว่ารสชาตินั้นมีรสชาติอะไรบ้าง เช่น หวานมาก เค็มมาก เปรี้ยวมาก หรือว่าขมมากนั่นเองนะคะ ต่อไปคือน้ำลาย น้ำลายเนี่ยทำให้อาหารของเราเนี่ยอ่อนนุ่มลงนั่นเอง หรือว่ากลืนให้สะดวก ส่วนฟันของเรา มีหน้าที่บดเคี้ยวลูก มีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร ฉีกกัดอาหารให้ชิ้นทำไมคะ ชิ้นเล็กลงนั่นเอง เพื่อจะไม่ชิ้นใหญ่ ถ้าชิ้นใหญ่เกินไปทำให้เราทำไมลูก ติดคอได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะคือลำตัวของเราลำตัวของเราเนี่ย ก็ตั้งแต่บ่าลงไปเลยบ่าไหล่หน้าอกท้องและหลังนั่นเองไล่ลงไปเลยนะคะ ลำตัวเนี่ยจะช่วยพยุงให้เราทำไมคะ ศีรษะกับลำตัวลำคอตั้งตรงได้นั่นเองนะคะต่อไปเป็นผิวหนังค่ะผิวหนังเนี่ยเป็นอวัยวะที่ห่อหุ้มร่างกายของเรานะคะ ในผิวหนังของเราจะมีประสาทที่รับความรู้สึกเช่นเราออกแดด เป็นไงคะรู้สึกอะไรคะออกแดดรู้สึกร้อนหรือว่าหน้าหนาว ก็จะรู้สึกหนาวรู้สึกเจ็บเป็นต้นนะคะ ส่วนต่อไปคือมือของเราจะประกอบด้วยสองข้างคือมือซ้ายและมือขวานั่นเองมือของเราเนี่ยมีหน้าที่หยิบจับสิ่งของเขียนหนังสือหรือว่าทำงานต่างๆนะคะ ส่วนต่อไปส่วนล่างสุดของเราเลยคือขาหรือเท้านะคะขาและเท้าเป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกายนะคะมีทั้งหมดสองข้างใช่ไหมตุเหมือนมือเลยมีข้างซ้ายและข้างขวาเลยเป็นส่วนที่ใช้รับน้ำหนักของตัวเรามีหน้าที่สำหรับเดินวิ่งหรือยืนนั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปนะคะการดูแลร่างกายของเรานะคะการดูแลร่างกายและของใช้ให้สะอาดเด็กๆต้องอาบน้ำวันละกี่ครั้งคะอย่างต่ำเลยกี่ครั้งคะ2 ครั้งคือเช้าและก่อนนอน ถ้าเด็กๆไม่อาบน้ำ จะเป็นยังไงคะลูกเป็นยังไงเกิดอาการคัน คันเพราะว่าเราไปวิ่งซนที่อื่นทำให้เรามีเหงื่อเรามีกลิ่นเหงื่อ ก็จะทำให้เราคัน วิธีแก้คือเราต้องอาบน้ำ อาบน้ำให้สะอาดถูสบู่ให้สะอาดเลย ส่วนต่อไปการรักษาอนามัยของดวงตาของเรา ถ้าเราเป็นคนที่ชอบดูทีวีอ่านหนังสือหรือเล่นแท็บเล็ต เด็กๆสามารถดูทีวีใกล้ๆหน้าจอได้ไหมคะ เล่นแท็บเล็ตใกล้ๆหน้าจอได้ไหมถ้าเราจ้องนานมากเกินไปเป็นยังไงคะลูกปวดตาไหมคะ เสียสายตาด้วยบางครั้งนี่ถ้าเราจ้องนานๆมากๆเนี่ยทำให้เราตาบอดได้เลยนะคะ วิธีการแก้ที่ดีที่สุดคือเด็กๆไม่ควรที่จะดูทีวีเล่นโทรศัพท์ นานเกินไป และก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ต่อไปการรักษาอนามัยของหู หูของเรามีสองข้างใช่ไหมคะเราไม่ควรที่จะนำสิ่งแปลกปลอมสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นดินสอ สีหรือเป็นไม้แหลมๆเอาไปแหย่หูทำได้ไหมคะ ไม่ทำไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้น หูเราอาจจะอักเสบหรือเป็นแผล สุดท้ายเราต้องไปหาใครคะลูก ถ้าหูเราเป็นแผล หูเราอักเสบต้องไปหาใคร หาคุณหมอค่ะ คุณหมอต้องเช็ค ต้องให้ยา ต้องทายา และต้องตรวจอีกเยอะมากมายเลย สิ่งสำคัญเลย ถ้าเราเจ็บหู หรือว่า มีอาการคันหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็ต้องแจ้งคุณพ่อคุณแม่หรือบอกคุณครูก็ได้นะคะ เวลาที่อยู่โรงเรียนค่ะ การดูแลร่างกายต่อไปคือการใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้น และให้ความอบอุ่นเพียงพอ ก่อนที่เราจะใส่เสื้อผ้าทุกครั้งต้องซักให้สะอาด ซักเสร็จแล้วซักสะอาดเสร็จแล้วต้องตากให้แห้งนะคะ ถ้าตากไม่แห้งเรานำมาใส่จะเป็นยังไงคะลูกรู้ไหม มันจะชื้นและเกิดอาการคันขึ้นมาเลย ถ้าเราใส่เสื้อผ้าที่ไม่สะอาดหรือไม่แห้ง และถ้าหน้าหนาว เด็กๆต้องใส่เสื้อแขนยาวใช่ไหมคะ ถ้าใส่เสื้อแขนสั้นเราเจออากาศหนาวๆทำให้เราเป็นยังไงคะ เราหนาวแล้วเราก็จะไม่สบาย เก่งมากค่ะ ต่อไปเลย การรักษาฟันให้แข็งแรงหรือการแปรงฟันอย่างถูกวิธี เด็กๆควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะ เด็กๆควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งค่ะ และหลีกเลี่ยงขนมหวานหรือน้ำอัดลม แต่ถ้าเด็กๆกินขนมหวานหรือน้ำอัดลมทุกครั้ง หลังจากการกินทุกครั้งนะคะ ต้องแปรงฟันหรือบ้วนปาก เพื่อจะไม่ให้ ฟันเราผุนะคะ ต่อไปเลย การล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังจากการขับถ่ายหรือการเข้าห้องน้ำนั่นเอง อันนี้คุณครูสอนทุกครั้งอยู่แล้ว เวลาก่อนที่เราจะรับประทานอาหารทุกครั้งเราควรล้างมือให้สะอาด ล้างโดยการที่ทำไมคะลูก ถูมือทุกซอกทุกนิ้วเพราะเราไม่รู้ว่าเชื้อโรคนั้นได้ซุกซ่อนตรงไหนตรงมือเราหรือเปล่า เพราะไม่งั้นเวลาที่เราไปหยิบขนมเพื่อนหรือว่ากินขนมของตัวเอง หยิบจับนู่นหยิบจับนี่จะเป็นยังไงคะลูก เชื้อโรคก็จะเข้าไปในปากเราด้วยทำให้เราปวดท้อง แล้วเป็นไงอีกคะอาจจะบางคนอาจจะอาเจียน ต้องไปหาคุณหมอเลยนะคะ ต่อไปการรับประทานอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด เด็กๆสามารถทานได้แต่ว่าต้องทานแบบไม่เยอะมากเกินไปเพราะว่าบางอย่างอาหารบางอย่างทำไมลูกใส่ผงชูรสใส่สารอันตรายเรารับประทานเข้าไปก็จะไม่ดีนะคะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ เดิน วิ่ง วิ่งเหยาะๆก็ได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายข้างในเหมือนกันนะคะ ค่ะสรุปในการเรียนครั้งนี้นะคะเรื่องร่างกายของเรานะคะ ถ้าอยากให้ร่างกายของเรานั้นนะคะแข็งแรงอยู่สม่ำเสมอเลยคือต้องรับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์นะคะการพักผ่อนที่เพียงพอและออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของเราทำไมคะ แข็งแรงค่ะ ค่ะคำถามท้ายบทนะคะจะเป็นใบงานนะคะที่คุณครูได้แจกลงไปในแฟ้มนั้นนะคะให้เด็กๆทุกคนนะคะระบายสีให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ลากเส้นโยงเส้นนะคะ อย่างเช่นเส้นผม คำว่าผมนะคะก็ลากไปที่เส้นผมนะคะคิ้ว ลากไปที่คิ้วนะคะให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เราจะมา ส่งกันนะคะทางกลุ่มไลน์ก็ได้ค่ะให้ผู้ปกครองทุกคนนะคะถ่ายรูปนะคะสิ่งที่เด็กๆทำนะคะลงในกลุ่มไลน์เพื่อจะมาแชร์กันนะคะ ค่ะสำหรับหน่วยร่างกายของเรานะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ